ท่านที่ไม่ได้เตรียมมาเลยทางอุทยานเนี่ยได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะเป็นร้อยร้อยพวงเลยไม่ต้องห่วงท่านเลยนะคะที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็เชิญทุกท่านได้เลยนะคะนะซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะแล้วก็ยังมี พ่อบ้านของเรานะคะนายไพศาลช่อนะคะท่านก็ เข้ามาร่วมนะคะ พวงดอกไม้สีเหลืองซึ่งปีนี้นะคะว่า ในส่วนของพิธีการบวงสรวงและการตัดไม้จันหอมนะสำหรับปีนี้เราจะวางแบบ มีมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงทำไมต้องหัวหน้าส่วนราชการอยู่ด้านหน้าเพราะว่าพระองค์ท่านสมเด็จพระเทพท่านก็บอกว่าขอให้เป็นส่วนราชการเพราะว่า ค่ะลานไปได้เลยค่ะ ภาคประชาชนใช่ไหมคะอ๋อขอโทษนะคะสักครู่ได้ไหมคะหรือว่าได้ได้ไหมคะหรือว่าจะให้เจ้าที่มุกมุกวางดอกไม้สีเหลืองเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะก็จะขอเชิญซ้อนแถวได้เลยค่ะเจ้าที่เชิญค่ะ โอเค
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะ ได้บูชา ต่อรุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านจงอนุญาต ให้ข้านี้ สัพพะ โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เประเท จะคามเหตาภุมมาจายันตุ เทวา
หวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานในพิธี นายไพศาลช่อผกา นายอำเภอกุย
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด
สามพานค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นายอรรถพงษ์เภาอ่อนนะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี นายสุรวัฒน์เปี่ยมปานนะคะ ผู้อำนวยการส่วนแดงโชติอบตหาดขามนะคะนายกอบตนะคะ แล้วก็มีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่จะได้รับการ วางพวงดอกไม้สีเหลืองเป็นแถวลำดับแรกนะคะ